นะครับก็จะเห็นนะว่าตัวหลังคาเนี่ยไม่มีการยิงสกรูเลยนะครับระยะยาวการรั่วซึมตามสันลอนตามท้องลอนต่างๆก็แทบจะไม่มีโอเคพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับก็วันนี้พี่เอกมาดูงานกันน้องๆนะครับแล้วก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ใช้หลังคาลอนคู่ของ SCG นะครับรุ่น Prima สีเทานะครับแต่ไม่แน่ใจว่าสเปคคือเทาแกรนิตหรือเปล่าแต่เป็นสีเทานะครับทีนี้ลอนคู่เนี่ยบ้านหลายๆหลังนะมักจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะคิดว่ามันเป็นอ่าคือเป็นโลนิดนึงทีนี้พี่เอกจะพาไปดูว่า SCG Prima รุ่นนี้จริงๆไม่ใช่กระเบื้องที่ควรจะมองข้ามนะเพราะว่าโปรโมมาแล้วสวยนะครับแล้วก็มีความพิเศษในตัวของเขาเองเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปดู detail แล้วกันว่า ของรุ่นนี้ detail เป็นยังไงรวมทั้งกรรมวิธีการติดตั้งด้วยนะครับอันเดี๋ยวไปดูกัน ตัวที่พี่เอกถืออยู่นี้เนาะก็เป็นตัว SCG Prima นะครับก็ไซส์เขาก็คือตัวเนี้ยอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับตัวความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนความหนาประมาณห้ามิลถ้าดูตามนี้เนาะแต่ถ้าเกิดดูในสเปคจะเขียน ห้าจุดห้า เนาะใช่ไหมแต่ว่าตอนที่มาส่งเนี่ยจะเขียนเลยว่าห้ามิลนะครับพี่เอกดูสีแล้วก็ดูความหนาเนี่ยเขาค่อนข้างจะได้มาตรฐานนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเกิดจะใช้ของ SCG เนาะตรงนี้อาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงเพราะว่าถ้าคุณตั้งใจว่าจะติดตั้งวันเวลาไหนให้เผื่อเวลาสั่งผลิตนิดนึงเพราะว่ามันเป็นของที่ผลิตเป็นล็อตนะครับอาจจะต้องเผื่อเวลาล็อตที่ผลิตมาสำหรับบ้านหลังนี้โดยเฉพาะไม่ได้มีขายทั่วไป นะครับก็หลังนี้ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันในการที่เราสั่งของไปกว่าจะได้ของมานะครับทีนี้ความพิเศษของเขาก็คือเดี๋ยวเบรกให้ดูทีละเรื่องโดยปกติแล้วเนี่ยโครงหลังคานะครับจะมีแปมีจันทันอะไรพวกนี้ถ้าเป็นโครงทั่วไปก็คือเวลาเรามีจันทันเสร็จเรามีแปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลอนคู่ทั่วไปก็จะมีปอปลานะครับ อย่างนี้แล้วก็เอากระเบื้อง มาสับตรงนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกเล็กๆตรงนี้นะฮะทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเป็นของ SCG เนี่ยจะมีความพิเศษนะครับความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีแปรของเขาเองที่เป็นแปรสำเร็จรูปนะครับตัวแปรเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวมีล็อกนะครับสำหรับเอาไว้ยึดตัวกระเบื้องหลังคาโดยเฉพาะนะครับทีนี้ถ้ามาดูตัวแปรของเขาเนี่ยอันแรกเลยคือเรื่องความหนา นะครับหนามากแล้วก็ตัวโปรไฟล์เนี่ยนะครับ มันจะมีปีกเอาไว้สำหรับยิงหลังคานะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวปอปลาเขาเนี่ยหรือว่าตัวตะขอยึดหลังคานะครับตัวตะขอเนี่ยมันจะมีเขี้ยวนะครับเขี้ยวตัวนี้เอาไว้เกี่ยวกับตัวแปรที่เป็นแบบสำเร็จรูปของของเขาเองฉะนั้นเวลาเกี่ยวปุ๊บมันก็จะมีความแน่นหนาพอสมควรเลยแล้วก็มีจุดสำหรับเอาไว้ยิงสกรูด้วยนะครับพอคุณยิงสกรูปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะแน่นหนาพอเราเรามองปุ๊บจะเห็นแล้วว่าแผ่นหลังคาเนี่ยไม่มีการเจาะที่แผ่นหลังคาเลยจะใช้ตัวตะขอยึดแผ่นหลังคาเนี่ยเป็นตัวล็อกตัวจับนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยมันก็อาจจะต้องติดแปรเยอะสักหน่อยเพราะว่าตัวโปรไฟล์เขาเนี่ยมันยาวหกสิบห้าเซนนะครับทีนี้ตัวแปรเนี่ยจะมีการวางระยะที่ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับทีนี้วิธีการง่ายๆนะครับถ้าอยากให้การทำงานมันไม่ต้องมาดึงตลับเมตรถ้าคุณวางแปรเสร็จ คุณดึงตลับเมตร นะครับ ทุกตัวมันก็จะมีการลักหลั่นทีนี้ทางทีมงานของพี่เอกก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับทำเป็นจิกขึ้นมานะครับ ก็เวลาทำงานก็วางล็อก นะครับ วางล็อกเสร็จ พอได้ล็อกเมื่อไหร่ซ้ายขวาปุ๊บ คุณก็ใช้สกรูยิงตรงปีกนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ ระยะของแปเนี่ยมันค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ ทีนี้พอวางแปเสร็จปุ๊บ คุณยิงโครงข้าวเสร็จนะครับ คุณยิงตัว ตะขอยึดโครงหลังคาเสร็จ คุณเอาแผ่นวาง นะครับ อ่า นะครับ พอวางจบปุ๊บ ก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะว่าตัวหลังคาเนี่ยไม่มีการยิงสกรูเลยนะครับ ระยะยาวการรั่วซึมตามสันลอนตามท้องลอนต่างๆ ก็แทบจะไม่มีนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเองค่อนข้างจะไว้ใจได้ว่าการแตกการร้าวต่างๆ ก็จะน้อยเพราะว่าตัวแปรเนี่ย แต่ละตัวก็แอดระยะแค่ ห้าสิบ เซนเองนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปซ่อมแซม ขึ้นไปดูแลหลังคาเนี่ย การที่จะหลังคาจะร้าวเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี ของการใช้แบรนด์ใหญ่ๆ ตัวลอนคู่เองเนี่ย ก็จะมีช่องเนาะ มีสันลอน จะมีช่องว่างที่ให้พวกสัตว์เล็กๆ โดยเฉพาะนกนะเข้าไปได้ เขาก็จะมีตัวปิดลอนนะครับ ก็เป็นปิดลอนของเขาโดยเฉพาะ เป็นรุ่นพรีมาเลยเนาะเนี่ย นะครับ ก็สามารถใช้ของเขาโดยเฉพาะได้เลยนะครับนะครับ ก็ทำให้การทำงานเนี่ย มันค่อนข้างจะจบนะครับ จบในตัวเขาเองเลย เขามีทุกอย่างพร้อมนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าใช้ชุดนี้ของดีนะครับ อยู่ได้นาน ทุกอย่างมีพร้อมหมดเลย ติดนิดเดียวคือก็ต้องเผื่อเวลาในการสั่งนะครับ ก็อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเห็นว่าหลายๆ detail เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนนะครับ เป็นอีก detail หนึ่งสำหรับหลังคากระเบื้องลอนพรีมานะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ ใครมีข้อสงสัยสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้ ถ้าพี่เอกลืมพูดตรงไหนเดี๋ยวจะคอมเมนต์ต่อไปนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะ อันนี้พี่เอกไม่ได้โฆษณาอ่าไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆจากแบรนด์นี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้ใช้วัสดุตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะมีการติดตั้งที่พิเศษนะครับ พี่เอกเลยมาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อใครต้องใช้ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นพี่เอกไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ จะดีไม่ดียังไงทางเจ้าของบ้านกับทางช่างอะไรก็พิจารณากันเองนะครับ ว่าเหมาะสมกับคุณหรือไม่ เหมาะสมกับท่านหรือไม่ อย่าลืมดูเรื่องราคา แล้วก็ ลักษณะการติดตั้งด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ